มากะชาลงทุนง่ายกำไรเดือนละ 45,000 รายได้ดีกว่าทำงานประจำเยอะมาก ตลาดชานมในประเทศไทยมีมูลค่ากว่า 26,000 ล้านบาท แต่น่าจะสำคัญอะไร เพราะคนที่อยากลงทุน หลักใจความสำคัญคืออยากรู้ว่าลงทุนแบบไหนแล้วจะขายดีที่สุด ทุกวันนี้แฟรนไชส์ชานมไข่มุกมีให้เลือกเยอะมาก เกณฑ์ที่คนตัดสินใจจะเลือกเอาแบรนด์ไหนมาลงทุน ปัจจัยสำคัญสุดก็คือยอดขายบวกการดูแลของแฟรนไชส์ซอร์หนึ่งในแฟรนไชส์ชานมไข่มุกที่ตอบโจทย์ในเรื่องนี้ก็คือมากะชา เจ้าของแบรนด์คือคุณศศิวิมลแสนพันธ์ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นพนักงานประจำแต่เหมือนพนักงานทั่วไป คืออยากจะมีรายได้เพิ่ม ก็เลือกทำร้านชานมไข่มุกด้วยใจรักและความชอบ และมองว่านี่คือธุรกิจที่ดีที่สุด แม้จะมีคู่แข่งเยอะก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะชานมไข่มุกจะกินตอนไหนยังไงก็ไม่มีเบื่อ ขายได้ดีทุกวัน การจะทำให้คนติดใจหรือไม่ขึ้นอยู่กับคุณภาพของสินค้าเป็นสำคัญมากกว่าทำร้านเองขายเองยอดขายเฉลี่ยวันละ100 แก้ว คิดได้แล้วต้องทำนี่คือเคล็ดลับสู่ความสำเร็จของคนที่ประสบความสำเร็จ ซึ่งมากะชาก็เช่นกัน หลังจากลองผิดลองถูกคิดสูตรเครื่องดื่มของตัวเอง ลองชงลองชิมจนแน่ใจว่านี่แหละใช่เลย ก็ถึงเวลาเปิดร้าน ชื่อมากะชาก็ได้แรงบันดาลใจมาจากลูกทั้งสองคน ผนวกรวมกับความชอบในเรื่องของชานมไข่มุกก็ตั้งชื่อว่ามากะชา ซึ่งก็จำง่ายเรียกง่ายและกลายเป็นคำยอดฮิตติดปากลูกค้าในตอนนี้อย่างมาก ร้านแรกเปิดที่อยู่วัดหลวงพ่อกรวยจังหวัดชัยนาททีแรกก็คิดว่าอยากจะเปิดหารายได้เพิ่ม แต่ตรงนี้ทำเลดีเกินคาด เพราะเป็นจุดท่องเที่ยวสำคัญมีลูกค้าแวะเวียนมาเยอะมาก และเมนูของมากะชาก็คือกินแล้วว้าวอร่อยติดใจขายดีมาก เฉลี่ยขายวันละ100 แก้วในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือเทศกาลยอดขายก็มากขึ้นด้วย และด้วยความที่ขายดีบวกอร่อยมาก หลังจากเปิดร้านได้ 2-3 เดือนก็มีคนสนใจเริ่มสอบถามว่าขายแฟรนไชส์ไหม ก็เป็นจุดเริ่มต้นให้คิดต่อยอดว่าเราน่าจะพัฒนาธุรกิจไปสู่แฟรนไชส์ได้ คิดค้นแพ็กเกจลงทุนวางโครงสร้างแฟรนไชส์คนสนใจเยอะมาก เพราะได้คลุกคลีกับลูกค้าเปิดร้านเองขายเองมาก่อนเลยรู้ว่าอะไรคือปัญหา หรือว่าอะไรคือความต้องการนำไปสู่การคิดแพ็กเกจลงทุน การติดต่อโรงงานผลิต kiosk บวกซุ้ม การติดต่อโรงงานผลิตวัตถุดิบสูตรเฉพาะของมากะชา แพ็กเกจลงทุนของมากะชามีด้วยกัน 4 แบบคือ 1. ออกแบบหน้าร้านได้เองราคา 29,000 บาท 2. kiosk เปิดร้านตามห้างสรรพสินค้าโรงอาหารราคา 59,000 บาท 3. แบบซุ้มขนาด 2x2 เมตร ราคา 99,900 บาท 4. แบบซุ้มขนาด 2.5 x 2.5 เมตร ราคา 219,000 บาท ทุกแพ็กเกจมีอุปกรณ์ให้พร้อมเปิดร้านตามแพ็กเกจที่เลือก พร้อมฝึกอบรมวิธีการทำเครื่องดื่มเมนูต่างๆ แถมช่วยโปรโมทร้านอัปเดตเมนูใหม่ให้อย่างต่อเนื่อง รวมถึงให้คำปรึกษาและดูแลคนลงทุนทุกคนเป็นอย่างดี มีปัญหาตรงไหนไม่เข้าใจอะไรสอบถามได้ตลอด 24 ชั่วโมง ตอนนี้มากะชามีทั้งหมด 6 สาขา ซึ่งล้วนแต่ประสบความสำเร็จในการลงทุนอย่างมาก รายได้บอกเลยว่าดีกว่าทำงานประจำเยอะมาก กำไรเฉลี่ยเดือนละ 45,000 บาท ทำเลดียิ่งขายดี การสอนและให้เทคนิคแก่ผู้ลงทุนแบบหมดเปลือกไม่มีกั๊ก สอนทุกเทคนิค สอนทุกอย่าง เป็นปัจจัยแรกทำให้คนลงทุนสนใจ แต่เหนือกว่านั้นคือรายได้ที่ใครตั้งใจทำจริง การลงทุนมากะชาบอกได้คำเดียวว่าสุดยอดมาก ยกตัวอย่างมากะชาสาขาก๋วยเตี๋ยวไก่มาลาแยกหัวหวายอำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์ซื้อแพ็กเกจ 29,000 บาทออกแบบหน้าร้านเองด้วยความที่มีธุรกิจเดิมคือก๋วยเตี๋ยวไก่แต่ลงทุนซื้อแฟรนไชส์มากะชามาเพิ่มปรากฏว่าขายดีมากขายเฉลี่ยวันละ100 แก้วราคา 30 บาทรายได้ต่อวันประมาณ 3,000 บาทใน 1 เดือนรายได้กว่า 90,000 บาทหากลบต้นทุนทุกอย่างมีกำไรเฉลี่ยเดือนละ 45,000 บาทนี่แค่กำไรในส่วนของเครื่องดื่มแฟรนไชส์มากะชาเท่านั้นยิ่งถ้าคนลงทุนทำคู่กับธุรกิจอื่นก็ยิ่งจะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นตัวอย่างนี้เห็นชัดว่ากำไร 45,000 บาทนี้คือดีมากคิดเทียบกับคนทำงานประจำรายได้ 15,000 ถึง 20,000 บาทยังไงก็ดีกว่าแต่การทำธุรกิจตนเองก็ต้องแลกด้วยความตั้งใจทำต้องดูแลในทุกขั้นตอนต้องรู้จักทำการตลาดซึ่งมากะชาก็พร้อมเป็นส่วนหนึ่งในการให้คำปรึกษาและดูแลผู้ลงทุนทุกคนเป็นอย่างดีเพราะอยากให้คนลงทุนขายง่ายขายกันได้เยอะๆปี 2567 ตั้งเป้าขยายสาขาทั่วประเทศมากขึ้นเพียงแค่ปีแรกธุรกิจมากะชาก็ขยายสาขาได้ตามที่ตั้งใจแต่ในปี 2567 เชื่อว่าสาขาจะมีมากขึ้นในอีกหลายจังหวัดทั่วประเทศเพราะตอนนี้มีคนสอบถามมีคนติดต่อเข้ามาเรียนรู้สูตรหลายคนมีแผนที่จะเปิดร้านของตัวเองสิ่งที่ทำให้มากะชาเป็นแฟรนไชส์สร้างอาชีพยอดฮิตมีหลายปัจจัยเช่นเมนูเครื่องดื่มหลากหลายมีให้เลือกกว่า 70 รายการลงทุนน้อยคืนทุนไวกำไรดีมากสอนทุกสูตรทุกเคล็ดลับแบบไม่มีกักอะไรที่ควรรู้ในการเปิดร้านสอนให้หมดส่งเสริมการตลาดในทุกช่องทางและอัปเดตเมนูใหม่ให้ต่อเนื่องสอนการขายแบบ Delivery ให้คนลงทุนมีรายได้มากขึ้นเครื่องดื่มอร่อยมากเพราะวัตถุดิบเป็นสูตรเฉพาะของมากะชาเท่านั้นสิ่งเหล่านี้คือตัวแปรที่ทำให้คนสนใจเลือกลงทุนแฟรนไชส์มากะชาสำคัญสุดคือควรมีทำเลที่ดีในการเปิดร้านเช่นหน้าโรงเรียนโรงงานตลาดนัดย่านชุมชนแหล่งคนพลุกพล่านสถานที่ท่องเที่ยวนอกจากทำเลดีก็ควรมีการบริหารจัดการที่ดีร่วมด้วยเพื่อประโยชน์ในการลงทุนอย่างสูงสุดและสำคัญใครที่กำลังมองหาแฟรนไชส์น่าลงทุนเพื่อเริ่มต้นธุรกิจให้ตัวเองในปีหน้าแฟรนไชส์มากะชาคือทางเลือกที่น่าสนใจมีจุดเด่นหลายอย่างที่เอื้อประโยชน์ต่อคนลงทุนโดยเฉพาะกำไรของธุรกิจคือดีมากสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมจากทางแฟรนไชส์ได้สนใจลงทุนแฟรนไชส์มากะชาโทร 090-974-9941 คุณเกต 085-840-9217 คุณบิ๊ก
thaifranchise center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 350,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์อยากซื้อแฟรนไชส์อยากขายแฟรนไชส์อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 02 101 9187